มานะครับ ก็เข้าสู่เนื้อหาบทสุดท้ายนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทละนะครับ บทสุดท้าย หวังว่าหวังว่าจะจบทันนะนะครับ ภายในสองภาพนี้นะครับ เดี๋ยวครูขอใช้ภาพหน้าจอเป็นแบบนี้แล้วกัน เป็นแนวตั้งนะครับ เป็นแนวตั้งวันนี้ มาโอเค ข้อหนึ่งมันต้องใช้แบบนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งวาดสัญลักษณ์นะครับ แสดงองค์ประกอบลมฟ้าอากาศจากสถานีอากาศผิวพื้นเนาะนะครับ โดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูส่งให้ไฟล์ที่ครูส่งให้ไปตอนนั้นนะครับ ที่ไปให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ อ่ะเดี๋ยวอ่ะวันนี้ก็จะมีนะครับ มีเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไฟล์ก่อนไลน์ อ่ะอยู่ในนี้พอดีไม่ใช่ อยู่ในนี้ แบบหนึ่งนะครับ อืม หมายเอกสาร อ่ะนะครับ แบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ มาเราวันนี้นะครับ เรามาวาด สัญลักษณ์ตรงนี้กัน สัญลักษณ์อากาศผิวพื้นนะครับ โดยค้นคว้าไปด้วยกัน เห็นไหม ถ้าเป็นแนวนอน นี้ได้จะเห็นมากกว่าเดิมเนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะทำไปทีละอันเลยนะครับ ดูตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวครูขอวาดตรงกลางไว้ก่อน ตรงกลางเป็นสีดำๆเห็นไหมครับ ดูจากตัวอย่าง อ่ะ ตรงกลางเป็นสีดำๆ ออนไซต์เข้ามาแล้ว เอาโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดเข้ามาดูในซูมด้วยนะครับ อ่ะ มาดูไปทีละอันนะครับ อันแรกความกดอากาศ ความกดอากาศอยู่บริเวณไหนนะครับ ความกดอากาศอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมครับ ความกดอากาศอยู่บริเวณนี้ โดยความกดอากาศที่เขากำหนดให้ครูจะทำแค่สถานีที่หนึ่งนะ ก็คืออันนี้นะครับ ครูจะทำแค่อันนี้นะครับ ความกดอากาศ อ่าดูซิความกดอากาศเขาให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดจุดสามนะครับ หนึ่งพันแปดจุดสาม อ่ามาดูนะครับ ความกดอากาศเขาให้ทำยังไง เขาให้ใช้นะครับ สามตัวท้าย อ่าสามตัวท้าย สามตัวท้ายรวม อ่าบริเวณจุดนี้ด้วย สามตัวท้ายก็จะมีศูนย์ แปด แล้วก็สามเนาะนะครับ ศูนย์ แปด สาม ให้เอาจุดทศนิยมออกนะครับให้เอาสามตัวท้ายเนี้ยนะครับโดยเอาจุดทศนิยมออกดังนั้นก็จะเป็นตัวเลขยกตัวอย่างเช่นนะครับที่เขายกตัวอย่างมานะถ้าเป็นตัวเลข ห้าสามสองนะครับตรงนี้นะครับห้าสามสอง เดี๋ยวนะ ห้าสามสอง ก็แสดงว่านะครับ ค่าความกดอากาศเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบสองจุดห้า เห็นไหมเอาสามตัวแรกมาเอ้สามตัวท้ายมาไม่เอาจุดทศนิยมมาห้าสองห้าเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นห้าสองห้าเราก็เอาศูนย์แปดสามไปนะครับสำหรับของเรา ศูนย์แปดสามตำแหน่งอยู่บริเวณไหนนะครับตำแหน่งอยู่บริเวณด้านบนขวาตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เนาะ เราก็เขียนไปเลย ศูนย์แปดสามอ่าศูนย์แปดสาม ต่อไปนะครับ ค่าความกดอากาศเปลี่ยนแปลงความกดอากาศที่ผ่านมา ความกดอากาศค่าความกดอากาศเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาคืออันนี้เนาะ อ่าค่าการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างของตัวศูนย์แปดสามนี่แหละเอาไปดูซิเขาให้มาเท่าไหร่ ค่าความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดสอง นะครับ ให้มา หนึ่งจุดสอง อ่าเราก็เขียนเอาตัวทศนิยมออกเหมือนเดิมนะเขียนสองตัวเนาะนะครับอย่างเช่นตัวเลขยี่สิบแปดเห็นไหมครับตัวเลขยี่สิบแปด ค่าความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็คือ สองจุดแปด เรา หนึ่งจุดสอง เราก็เขียน สิบสอง ไปเลยนะครับเราก็เขียน สิบสอง ไปเลยเนาะ ดังนั้นนะครับข้างล่าง ศูนย์หนึ่งแปด ก็เขียนตัวเลข สิบสอง ลงไป สิบสองนะแบบนี้ ต่อไปนะครับ อันที่สามครูไล่ตามเนื้อหานี้เลยนะครับแนวโน้มนะครับตรงนี้แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศที่ผ่านมานี่เป็นเส้นนะครับ แนวโน้มความกดอากาศเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาแนวโน้มก็คือตรงนี้ นะครับเดี๋ยวนะอ่ะ แนวโน้มความกดอากาศเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เส้นตรงนี้นั่นเองเส้นตรงนี้นะครับ แนวโน้มความกดอากาศเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาเส้นตรงนี้ อยู่ด้านข้างของอ่าตัวเลขสิบสองเรานะครับด้านข้างของตัวเลขยี่สิบแปดในตัวอย่างนั่นเองเอาไปดูซิแนวโน้มเป็นยังไง ตรงนี้หรือเปล่านะครับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนะครับความกดอากาศที่ผ่านมาโอเคถูกต้องเดี๋ยวครูขอค่าทิ้งนะอันไหนที่ทำไปแล้วเดี๋ยวงงนะครับอ่าสองสามอันนี้นะครับ นะโอเค เขาบอกว่าคงที่และสูงขึ้นมาหาคำว่าคงที่และสูงขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับคงที่และสูงขึ้น อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับคงที่และสูงขึ้นเห็นไหมครับ คงที่และสูงขึ้นลดลงหรือคงที่และสูงขึ้นต้องใช้อันนี้นะครับ ต้องใช้อันนี้ดังนั้นเราก็มาวาดเลยครับอยู่ข้างๆตัวเลขสิบสอง ก็วาด ชึบเหมือนติ๊กถูกเนาะนะครับตามภาพนะครับคงที่และสูงขึ้น ต่อไปอุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิอากาศ อยู่ที่ยี่สิบหกเห็นไหมครับที่เขาให้มาสถานีดูแค่สถานีหนึ่งนะครับ ดูแค่สถานีหนึ่งยี่สิบหก อุณหภูมิเขาให้ใส่เป็นตัวเลขไว้เลยแต่ว่าใส่ไว้ตรงไหนยี่สิบหกอุณหภูมิอากาศอ่ะใส่ไว้ตรงนี้นะครับสามสิบสี่นะครับตรงกับศูนย์แปดสาม สามสิบสี่ด้านนี้สามสิบสี่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้เฮ้ยแต่ว่าของเราเป็นเท่าไหร่นะไม่ใช่สามสิบสี่ดิยี่สิบหกนะครับเนี่ยเห็นไหม ยี่สิบหก เราจะต้องใส่ไปยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกนี้คืออุณหภูมิของอากาศ ต่อไปอุณหภูมิจุดน้ำค้าง อุณหภูมิจุดน้ำค้างอยู่ตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้อุณหภูมิจุดน้ำค้างอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่าง อุณหภูมิจุดน้ำค้างเขาให้มาอยู่ที่ยี่สิบห้าก็ใส่ยี่สิบห้าไปเลยนะครับ อุณหภูมิจุดน้ำค้างอ่าอยู่ตรงนี้ ยี่สิบห้า นะครับประมาณนี้แล้วกัน ยี่สิบห้า โอเค ต่อไปความสูงของฐานเมฆ ความสูงของฐานเมฆ นี้ให้เป็นรหัสศูนย์หนึ่งสองสามเนาะนะครับเอาไปดูก่อนความสูงของฐานเมฆอยู่ตรงไหน ความสูงของฐานเมฆของเราสามร้อยนะครับความสูงของฐานเมฆของเราสามร้อยแสดงว่าคือตรงนี้นะครับสามร้อยคือเลขสาม ให้เอาตัวข้างหลังนะครับเริ่มตัวข้างหน้าไม่ไม่เอานะครับให้เริ่มตัวข้างหลัง อ่าสามร้อยให้เอาเลขสามแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนความสูงของฐานเมฆอ่ะอยู่ตรงนี้ ความสูงฐานเมฆนะครับเอาไว้ข้างล่างสุดนะครับของเราก็จะเป็นเลขสาม อ่าแบบนี้ ต่อไป ทัศนวิสัย ทัศนวิสัยนะครับ ทัศนวิสัยอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับทัศนวิสัย อยู่อ่าด้านซ้ายมือสุดนะครับทัศนวิสัยดูซิกี่กิโลทัศนวิสัยของเราสิบกิโลเมตร สิบกิโลเมตร นะครับสิบกิโลเมตรอยู่ตรงนี้นะครับ สิบกิโลเมตรอยู่ตรงนี้รหัสคือหกศูนย์นะครับรหัสคือหกศูนย์ ทัศนวิสัยรหัสคือหกศูนย์เอาไว้ตรงนี้หกศูนย์ นะครับแบบนี้ ต่อไปเป็นอะไร ปริมาณน้ำฝนปริมาณน้ำฝนมีไหมนะครับ ปริมาณเมฆปกคลุมไม่ใช่ปริมาณ ปริมาณน้ำฝนไม่มีเนาะนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องใส่ อัตราเร็วและทิศทางลม อัตราเร็วและทิศทางลม อัตราเร็ว อัตราเร็วนี้เนาะนะครับ แล้วก็ทิศทางลมอ่ะรวมกันเลยนะครับสองอัน อัตราเร็วคือสอง เอาทิศทางก่อน ทิศทางลมคือ W S W W S W คือตรงนี้นะครับ W S W อ่ะเราขีดมาก่อนเลย W S W คือตรงนี้ อ่ะเราก็ขีดมา มันก็จะตัดยี่สิบห้าเราสิถ้างั้น เดี๋ยวขอย้ายยี่สิบห้าแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอขีดเส้นก่อน W S W คือทิศนี้นะครับ ครูขอเขียนลงมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอายี่สิบห้าเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ย้ายลงมานิดนึง ทีนี้อันนี้คือทิศทางเนาะ ต่อไปไปดูอัตราเร็วของเราคือสองใช่ไหมครับ สองคือเส้นนี้ หนึ่งถึงสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเส้นตรงเลย ดังนั้นครูก็ไม่เติมแต่งอะไรเลยนะ อ่า ขอให้มันสั้นลงนิดนึงแล้วกัน เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่งถึงสามกิโลเมตรใช้เส้นตรง นะครับ หนึ่งถึงสามกิโลเมตรใช้เส้นตรง ต่อไปนะครับ ต่อไป อะไรต่อ นะต้องดูอันนี้ ปริมาณเมฆปกคลุม ปริมาณเมฆปกคลุม อยู่ไหน อ่า อยู่ตรงนี้ ข้อนี้ยาวนิดนึงนะครับ ต้องดูนะครับ ปริมาณเมฆปกคลุม เก้าทับสิบ เก้าทับสิบ ตรงนี้นะครับ เก้าทับสิบ เป็นขีดขาวอยู่ตรงกลางนะครับ เก้าทับสิบ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เป็นขีดขาวอยู่ตรงกลางนะ มันก็คือแกนกลางที่ครูวาดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ขอใช้สีขาวเนาะ ขีดขาวอยู่ตรงกลาง ชึบ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ขาวอยู่ตรงกลาง ต่อไป ชึบ เป็นปริมาณเมฆชั้นต่ำ ปริมาณเมฆ อ่า ชั้นต่ำปกคลุม ดูดูซินะครับ ปริมาณเมฆชั้นต่ำปกคลุม ปริมาณเมฆชั้นต่ำปกคลุมท้องฟ้าคือสี่ทับสิบ สี่ทับสิบคือเลขสามเห็นไหมครับ สี่ทับสิบคือเลขสาม มาดูตรงนี้ว่าปริมาณเมฆปกคลุมอยู่ตรงไหน ปริมาณเมฆปกคลุมอยู่ตรงนี้นะครับ ปริมาณเมฆปก เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ใช่ไหม อันนี้คือปริมาณเมฆชั้นต่ำไม่ใช่เมฆปกคลุม เมฆปกคลุมไปแล้ว ปริมาณเมฆชั้นต่ำที่ปกคลุมท้องฟ้าคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะ ใส่ลงไปนะครับ ของเราสี่ทับสิบคือหมายเลขสาม นะครับ หมายเลขสามเอาไปไหนแล้ว หมายเลขสามอ่า น่าจะอยู่ประมาณนี้ อ่า อยู่ประมาณนี้นะครับ หมายเลขสาม ต่อไปนะครับ ต่อไป ชนิดเมฆชั้นต่ำ เมฆชั้นต่ำของเราเป็นคิวมู อ่า เมฆคิวมูลัสที่มียอดบางยอด เมฆคิวมูลัสที่มียอดบางยอด อ่า นี่นี่ เมฆคิวมูลัสที่มียอดบางยอดมีขอบทั้งหมดอ่าอันนี้แหละนะครับอันนี้แหละ เป็นสัญลักษณ์นี้เอามาเขียนไว้ตรงไหนอ่ามาดูตรงนี้ก่อน เอาไปเขียนไว้ตรงไหนเมฆนะครับชนิดเมฆชั้นต่ำให้เอามาเขียนไว้ตรงนี้ตรงนี้เส้นๆตรงนี้นะครับตรงนี้ เอามาเขียนไว้ตรงนี้ดังนั้นก็วาดไปเลยนะครับเป็นก้อนๆแล้วก็มีขีดตรงกลาง ชึบ แล้วก็มีชึบแล้วก็มีขีดตรงนี้อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาคร่าวๆโอเคผ่านนะครับเมฆชั้นกลางก็ต้องมีเอ้ยเมฆชั้นต่ำก็ต้องมีเมฆชั้นกลาง เมฆชั้นกลางของเราให้มาคืออะไรสถานีที่หนึ่งเมฆชั้นกลาง แอลโตคิวมูลัส แอลโตคิวมูลัส สองระดับรวมกัน แอลโตคิวมูลัสตั้งแต่สองระดับหรือมากกว่าอ่ะ ใช่ไหมนะครับสองระดับ นะครับ สองระดับอยู่รวมกันอย่างหนาทึบ อ่าเนี่ยนะครับ เมฆตั้งแต่สองระดับหรือมากกว่าอ่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับเป็นเหมือนแว่นตาเนาะนะครับเอาไปเขียนไว้ตรงไหนเมฆชั้นกลางเมฆชั้นกลางเอามาเขียนไว้ตรงนี้ครับด้านบนตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เมฆชั้นกลางเป็นเหมือนแว่นตา เป็นเหมือนแว่นตา ชึบ อ่าแบบนี้ละกัน เมฆชั้นกลาง ต่อไปเมฆชั้นสูงก็คือตรงนี้นะครับด้านบนนี่เองมาดูก่อนเมฆชั้นสูงเขาให้อะไรมา เมฆชั้นสูงให้ cirrostratus เมฆชั้นสูงให้ cirrostratus cirrostratus นะครับ cirrostratus ไม่เอ่อไม่แผ่ขยายตัวและปกคลุมท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์อันนี้เนาะ นะครับ cirrostratus ไม่แผ่ขยายตัวนะครับไม่ปกคลุมท้องฟ้าทั้งหมดก็คืออย่างสมบูรณ์นั่นแหละตัวนี้นะครับเหมือนเลขสองกับด้าน เอาไว้ด้านบนสุด ตอนนี้ยาวที่สุดแล้วนะ เลขสองกับด้านอ่ะแบบนี้ละกันนะครับประมาณนี้คร่าวๆ อ่ะมีอะไรอีกนะครับหมดหรือยัง ไหนดูอันนี้สิข้างล่าง สภาพลมฟ้าอากาศสภาพลมฟ้าอากาศฝนโปรย ขนาดเบา ฝนโปรยขนาดเบา ฝนโปรยขนาดเบา นะครับทิวทัศน์ห้ากิโลเมตรหรือน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าหรือเท่ากับเอ้ยน้อยกว่าหรือเท่ากับห้ากิโลเมตรคืออันนี้นะครับเอาไว้ตรงไหนฝนโปรยเอ้ยสภาพอากาศลมฟ้าเอ้ยสภาพลมฟ้าอากาศนะครับ สภาพลมฟ้าอากาศนี่นะครับสภาพลมฟ้าอากาศคือตรงนี้สัญลักษณ์ดอกจันเนี่ยนะครับแต่ของเราเป็นตัวนี้เนาะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็วาดลงไป เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีจุดดำอยู่ข้างบนแบบนี้ อ่าอยู่ตรงนี้ เหลืออะไรอีกนะครับไม่หมดสักที ลมนะสภาพลมฟ้าอากาศที่ผ่านมาสภาพลมฟ้าอากาศที่ผ่านมาอ่ะตรงนี้ อาจารย์สุดท้ายแล้วมั้ง นะครับอันนี้เอาไปแล้วเนาะสภาพลมฟ้าอากาศที่ผ่านมาโอเคไม่มีโอเคจบนะครับแดดไว้ก็คือไม่มีนะครับ แดดไว้ก็คือไม่มีดังนั้น สัญลักษณ์นะครับ เขาให้ทำวาดสัญลักษณ์แสดงองค์ประกอบของลมฟ้าอากาศนะครับของสถานีที่หนึ่งได้แบบนี้นะครับครูจะทำแค่สถานีเดียวถ้า ทำทั้งสามสถานีก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วสองคาบนี้นะครับเพราะมันเยอะ ดังนั้นอีกสองสถานีลองไปทำเองเอกสารส่งให้อยู่ในไลน์แล้วนะครับอยู่ในไลน์ เลื่อนขึ้นไปน่าจะอยู่แถวแถวบนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อนี้นะครับข้อที่สอง อ่ะเขาปิดไปเลยอันนี้จบนะครับเนื้อหานี้ มาดูกันในข้อที่สอง ใช้แผนที่อากาศนะครับผิวพื้นทั้งสามอันกขคนะครับตอบคำถาม สองจุดหนึ่ง รูปกขคเป็นแผนภาพแสดงฤดูใดบ้าง สังเกตจากอะไรอ่ะกอไก่ฤดูอะไรครับนี้จะเริ่มบวกคะแนนละ กอไก่ มีไหม
ฤดูร้อนครับ
กอไก่ฤดูร้อนนะครับบุรสกรนะคนอื่นว่าไง
ร้อนค่ะ
อามีนานดูจากเส้นสีน้ำเงินครับเส้นความกดอากาศเท่าครับ มันเยอะหรือมันน้อย เส้นสีน้ำเงินแสดงความหนาว แสดงความหนาวเย็นนะครับเส้นสีน้ำเงิน อาจิรา
ฤดูหนาว
อ้าว
แล้วก็ปรัชญาใช่ไหม
ตอบผิดเลย
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
โอเคเอาขอสี่คนพอนะครับมีหลายข้อเดี๋ยวไว้ตอบกันนะครับ ฤดูหนาวนะครับกอไก่คือหนาวครับดูความกดอากาศเท่าสีน้ำเงินมันปกคลุมมาเยอะมากในประเทศไทยอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับปกคลุมมาเยอะมาก นี่คือเส้นความกดอากาศเท่าเป็นเส้นที่บ่งบอกถึงความเย็นที่แผ่ขยายลงมาจากประเทศจีนนะครับนี่ความกดอากาศสูงอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนขอไข่ว่าไงฤดูอะไรคิดว่าฤดูอะไรขอไข่ ขอไข่ฤดูอะไรครับ ไข่ฤดูร้อนภัทรพร
ร้อน
ร้อน
ร้อนเหรอครู
อ่าชื่ออะไรว่านันนภาใครอีก
ร้อน วรพัฒน์ครับ
นภา วรทัศน์โอเคสามคนพอนะครับ ถูกต้องนะครับฤดูร้อนฤดูร้อนครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำตัว L เห็นไหมหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมครับเริ่มปกคลุมประเทศไทยมันจะร้อนก่อน หลังจากฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นข้อคอควายไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันเหลือฤดูเดียวนะครับประเทศไทยก็คือฤดูฝนนะครับเพราะว่ามีพายุเกิดขึ้นแล้วก็มีร่องความกดอากาศต่ำผ่านเห็นไหม ร่องความกดอากาศต่ำทั้งสามนี้มาจากไหนก็มาจากฤดูร้อนที่มันก่อตัวขึ้นเมื่อกี้นั่นแหละนะครับร้อนเสร็จปั๊บมันถึงจะกลายเป็นฤดูฝนฝนเสร็จก็เป็นหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับประมาณนี้ ก็สังเกตจากร่องความกดอากาศต่ำเนาะถ้าเป็นฤดูฝนถ้าฤดูร้อนก็ความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับฤดูหนาวก็ เส้น เส้นความกดอากาศเท่านะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันแผ่ขยายจากประเทศจีนลงมาปกคลุมเยอะแสดงว่าเป็นฤดูหนาวนั่นเอง ข้อ สองจุดสอง นะครับแผนที่อากาศผิวพื้นในรูปใดบ่งบ่งชี้ว่าพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยอาจประสบน้ำท่วมครับกขหรือคครับ ภาคใต้เกิด น้ำท่วมนะครับสังเกตจากอะไร คอควายอ่าสังเกตจากอะไรถ้าเป็นคอควาย บทสุดท้ายครับ ถ้าจบก็คือปิดคอร์สนะครับไม่แน่ใจว่าจะจบไหม มีครับ ได้ครับ อ่ะกอไก่กอไก่อ่ะมีกอแก้วนะครับตอบมา ในออน กอแก้ว กอแก้ว อ่ะมีณัฐพัฒน์ตอบมาก่อนหน้านี้วลิน คอควายก็จัตพัฒน์คอควายใช่ไหมโอเค แค่นี้ก่อนนะครับ ข้อนี้นะครับอาจจะเห็นอาจจะบอกว่าคอควายเนี่ยเป็นฤดูฝนนะครับแต่ว่ามันตกปกติ ตรงที่จะเกิดพายุเยอะจะเป็นทางภาคตะวันออกเห็นพายุไหมพายุที่พัดเข้ามามันพัดมาทางภาคตะวันออกนะประเทศไทยคือตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยประเทศไทย พัดเข้าทางภาคตะวันออกแต่ภาคใต้เจอพายุคือกอไก่ครับเห็นพายุของกอไก่ไหม กอไก่มีพายุอยู่ทางภาคใต้และกำลังพัดเข้าหาเลยเห็นไหมครับนี่คือภาคใต้ของไทย เนี่ยนะครับ ภาคใต้เจอพายุคือกอไก่ครับ และจะเป็นฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมอ่าแล้วก็ดินถล่มอะไรก็ว่าไปนะครับกอไก่นะครับสำหรับข้อนี้ ข้อที่ สองจุดสอง ต่อไปครับ สองจุดสาม แผนที่อากาศผิวพื้นรูปใดบ่งชี้ว่าบริเวณประเทศไทยจะเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องและมีปริมาณฝนมากกว่าช่วงอื่นของปีนะครับ นะรูปใดฝนจะตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีปริมาณน้ำฝนสูงที่สุด รูปอ่ากอขอหรือคอ ช่วงฤดูอะไรที่ปริมาณน้ำฝนเยอะที่สุดของปี ก็ต้องเป็นฤดูฝน ฤดูฝน รูปไหนครับ ฤดูฝน อ่าคอควายนะครับ ข้อนี้ มันก็ต้องฤดูฝนอยู่แล้วนะครับมันต้องฤดูฝนอยู่แล้ว ปริมาณน้ำฝนมากที่สุดของปีอะนะครับลักษิกา โอเคนะครับสำหรับข้อที่สามนะครับ ก็ต้องเป็นข้อคอควายเนาะ ต่อไปข้อที่สี่แผนที่อากาศผิวพื้นในรูปใดบ่งชี้ว่าจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง บริเวณประเทศไทยทราบได้อย่างไร จะเกิดแสดงว่าเกิดหรือยัง ยังไม่เกิด ดังนั้นแสดงว่าเป็นรูปไหนที่ยังไม่เกิดฝนตก แต่มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนตก อ่า ถูกต้องนะครับ ขอไข่นะครับ ออน <laughs> ออนไลน์ว่าไง มีใครตอบบ้าง onsite เมื่อกี้ ศิลาวุฒิได้แล้ว พัฒนาพงศ์ตอบไหมเมื่อกี้ ใครอีก พัทรพร พัทรพรได้คะแนนไปละ อ่า โอเค มีอีกไหมไม่มีเนาะ นั้นก็ขอไข่เนาะนะครับ เพราะว่าความกดอากาศต่ำกำลังก่อตัวและ ในอนาคตฝนตกแน่นอนก็คือเข้าฤดูฝนนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีได้อยู่นะครับ ข้อสามครับ ภาพจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ที่กำหนดให้บริเวณกขอนะครับกและขอตามภาพเลยนะ บริเวณใดมีกำลังลมและลมบริเวณอ่ามีกำลังลมแรงและลมบริเวณใดนะครับ มีกำลังอ่อน เพราะเหตุใด อันไหนแรงอันไหนอ่อน อันไหนลมแรงอันไหนลมอ่อน ฤดูไหนลมแรงที่สุด ใช่ อันไหนคิดว่าอันไหนเป็นฤดูหนาวกอหรือขอ อันไหนหนาวกว่ากัน อ่า ออนไลน์ว่าไงออนไลน์ ออนไลน์ว่าไง อันไหนลมแรงกว่ากัน อ่า ออนไลน์คนที่ยังไม่ได้คะแนนครับ มีไหม
กอไก่ค่ะ
กอไก่
กอไก่
กอไก่ครับกอไก่
กอไก่
ใครตอบ
ครับกอ
ใช่ครับ
ใครตอบบ้างครับกอไก่ออนไลน์
ชนิภาค่ะ
ตอนนี้ค่ะใครอีก
รัตยาค่ะ
คณิตศรครับ
รัตยาแล้วก็
นาทีครับ
นัทที
คณิตศรนะฮะ
สอนนะ
ที่คณิตสอนโอเค พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถูกต้องนะครับกอไก่ลมแรงเพราะดูเส้นความกดอากาศเท่าเห็นไหมครับ ช่วงฤดูหนาวลมจะแรงนะครับ ก็คนประเทศไทยก็มีเทศกาลวิ่งว่าวอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าลมมันแรงที่สุดของปีละนะครับ เป็นลมจากทับอ่าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมหนาวนั่นเองนะครับขอไข่เส้นความกดอากาศเท่าอยู่ห่างกัน ยิ่งห่างลมยิ่งอ่าลมยิ่งค่อยนะครับ ลมไม่แรงครับ แต่ถ้าเส้นแบบใกล้กันแบบนี้ลมจะแรงเนาะดังนั้นก็กอไก่แรงกว่าขอไข่นั่นเอง มาดูข้อสี่ครับ ข้อที่สี่จากแผนที่อากาศผิวพื้นที่กำหนดให้นักเรียนควรวางแผนนะครับ ในการเดินทางเตรียมตัวไปยังบริเวณกขอของประเทศญี่ปุ่นอย่างไรบ้างครับ กอไก่และขอไข่อ่ะเอากอไก่ก่อนถ้าจะไปกอไก่ควรเตรียมตัวยังไงกอไก่คือบริเวณนี้ ถ้าจะไปกอไก่เตรียมตัวยังไง
เตรียมเสื้อกันหนาวครับ
กอไก่
กันหนาวค่ะ
กอไก่นะ กอไก่
เสื้อกันฝนเสื้อกันฝนนะ
อ่าเสื้อกันฝน อ่าร่ม ถ้ามันดูจากพายุแล้วน่าจะแรงไหม
แรงครับ
ถ้าเลื่อนได้เลื่อนไหม
เลื่อนได้ครับ
กลางเหรอ
เลื่อนเลื่อนนะ
ถ้าเลื่อนได้เลื่อนไหม เลื่อนได้เลื่อน เลื่อน <laughs> เลื่อนเลื่อนเที่ยวบินได้เลื่อนแบบอ่าโรงแรมอะไรต่างๆได้เลื่อนนะครับเพราะมันเป็นพายุโซนร้อนเลย ตัวนี้คือพายุโซนร้อนก็ครูสอนไปแล้วสีแดงอ่ะใช่ไหมสีแดงคือโซนร้อนถ้าเป็นตัว D อ่ะจะเบา depression แล้วถ้าเป็นตัว L ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่คือความกดอากาศต่ำแต่อันนี้คือสีแดงเป็นกังหันเลยนี่คือพายุโซนร้อนนะครับก็คือพวกไต้ฝุ่นเลยแหละนะครับไต้ฝุ่นเฮอริเคนอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นถ้าพัดเข้าไปเนี่ยนะครับ เจอเกาะตรงนั้นพอดีนะครับเจอกอไก่พอดีจบนะครับนั้นถ้าเลื่อนได้เลื่อนถ้าเลื่อนไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าจะตัดสินใจไปหรือว่าจะไม่ไปถ้าไปก็ควรหาที่บริเวณที่ไม่ได้อยู่บริเวณตีนเขาเพราะว่าอาจเกิดดินถล่มอะไรแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณที่ปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้ส่วนขอไข่มันอยู่ในบริเวณที่เป็นความกดอากาศสูงหนาวหรือร้อนความกดอากาศสูง หนาวหรือร้อนตัว S อะ
หนาวครับ
ความกดอากาศสูงคือ หนาวครับความกดอากาศสูงคือเย็น ความกดอากาศต่ำตัว L สีแดงคือร้อนสีน้ำเงินแทนความเย็นสีแดงตัว L เห็นไหม L สีแดงคือแทนความร้อน นะครับแบบนี้สีแดงของพายุเพราะว่ามันร้อนแล้วมันก็เลยเกิดพายุนั่นเองนะครับสีน้ำเงินจะแทนความเย็นเนาะนั้นบริเวณนี้เป็นแถว อะไรอะภาคเหนือทางเหนือของฮอกไกโดใช่ไหมญี่ปุ่นนะครับแถวนั้นอะขอไข่นะครับ บริเวณนี้จะมีความกดอากาศต่ำเอ้ยความกดอากาศสูงและเย็นมากๆนะเสื้อแขนยาวต่างๆนานาที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นเตรียมไปนะครับพวกนี้ นะครับ อันนี้คือข้อที่ห้า อ่าข้อที่สี่เนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูข้อที่ห้านะครับมาดูข้อที่ห้ากัน อ่าเดี๋ยวข้อที่ห้าเดี๋ยวครู อ่าไปอีกคาบหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อนสำหรับ แบบฝึกหัดนะครับ